ยายทม ประพันธ์โดย วสันต์ปัญจมี สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ใน อี พี นี้แอดมินขอนำเรื่องเล่าแนวปอบมานำเสนอนะครับ ความเชื่อนี้มีอยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน จะเป็นที่โจษจันมากในภาคอีสาน ส่วนภาคเหนือมีผีกะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับผีปอบ คือชอบเข้าสิงคนและชอบกินของสดของคาว หากไม่แก้ไข คนถูกสิงจะมีอันเป็นไป ตัวละครเรื่องนี้ขอใช้นามสมมุติว่าสนิสา ย้อนไปในสมัยที่เธอยังเป็นเด็ก เรื่องมีอยู่ว่า คนในหมู่บ้านนี้จะลือกันว่ายายทมเป็นปอบ พวกผู้ใหญ่จะห้ามไม่ให้ไปคบหา ห้ามเข้าไปใกล้ หรือพูดจาด้วย รวมทั้งห้ามคบหากับลูกหลานของยายทม แต่สุนิสาเป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ ประกอบกับเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียน ซึ่งหลานของยายทมร่วมทีมด้วย ทำให้สนิทกันมาก ในสายตาของสุนิสาไม่เห็นว่าเพื่อนคนนี้จะมีอะไรผิดแปลกไปกว่าคนอื่น เธอนิสัยดี ร่าเริงแจ่มใส มูลเหตุที่พวกผู้ใหญ่ห้ามคบหา มันช่างเหลวไหลสิ้นดีในความคิด เหตุความเชื่อของชาวบ้านที่ปักใจเชื่อว่ายายทมเป็นปอบ มีอยู่ว่าเมื่อปีก่อนยายทมได้ย้ายครอบครัวมาจากภาคเหนือ มาตั้งถิ่นฐานใหม่ ปลูกบ้านแบบเพิงชั้นเดียว มีลูกสาวคือป้ามะลิกับหลานสาวอายุสิบขวบ ติดตามมาด้วย อาศัยปลูกเพิงบนพื้นที่ของญาติของแก ห่างจากวัดประจำหมู่บ้าน ซึ่งอยู่ตะวันออกสุดของหมู่บ้าน บ้านของแกอยู่ห่างจากวัดสามร้อยเมตร ยายทมมีรูปร่างผอมบาง น้ำหนักตัวคงไม่เกินสี่สิบกิโลกรัมกว่าๆ ผิวขาวเหลือง สูงไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร เมื่อมาอยู่ในหมู่บ้าน แกจะไม่ค่อยสุงสิงและคบหาสมาคมกับชาวบ้านมากนัก ส่วนการทำมาหากิน ป้ามะลิทำงานรับจ้างหาเลี้ยงครอบครัวเป็นหลัก ส่วนยายแกไม่ได้ทำอะไร นอกจากจะเข้าป่าหาเห็ดหาของป่า เอามาให้ลูกสาวเอาไปขายบ้าง ส่วนตัวแกเองจะทำตัวลึกลับตลอด วันหนึ่งมีคนในหมู่บ้านเป็นสองผัวเมีย ได้ออกไปหาไข่มดแดงในป่า ได้ไปประสบเหตุไม่คาดคิด อันมาจากยายทม ขอเล่านอกเรื่องหน่อยนะครับ ไข่มดแดงเป็นอาหารจานโปรดอย่างหนึ่งของคนภาคอีสาน จึงออกหากันมาก ยุคนั้นป่ามีความอุดมสมบูรณ์ มีต้นไม้ใหญ่และสูงขึ้นหนาแน่น เพราะต้นไม้จะแข่งกันขึ้นสูง เพื่อแย่งแสงแดดกัน ป่ามีความอุดมสมบูรณ์ นอกจากจะมีไข่มดแดง ยังมีผักหลากหลายชนิดในป่า เช่น ผักเม็ก ผักติ้ว ผักกระโดดป่า และยังมีเห็ดอีกหลากหลายชนิดที่ขึ้นเองในป่า เช่น เห็ดเผาะ เห็ดขอน คือจะเป็นเห็ดที่ขึ้นตามขอนไม้ที่ผุๆ เห็ดปลวก ทางภาคอีสานเรียกเห็ดโคน ขณะที่ทั้งสองคนผัวเมียกำลังเพลิดเพลินกับการหาของป่า เมื่อได้ของมาเพียงพอแล้ว จึงพากันเดินกลับ เพราะตอนนั้นเวลาเริ่มบ่ายคล้อยมากแล้ว ระหว่างทางได้เดินลอดต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ชนิดหนึ่ง โอบไม่รอบ กิ่งแรกสูงจากพื้นดินไม่ต่ำกว่าสิบเมตร เห็นจะได้ ทันใดนั้นได้ยินเสียงลมพัดยอดไม้เบื้องบนไหว ทั้งสองคนผัวเมียเผอิญแหงนหน้าขึ้นไปมอง ไม่ได้มีเจตนามองหา จึงไปเห็นยายทมนั่งแกว่งขาอยู่บนกิ่งไม้ แกว่งขาทั้งสองข้าง สลับกันไปมาอย่างสบายอารมณ์ ฝ่ายเมียจึงตะโกนถามขึ้นไปว่า ยาย ขึ้นไปทำไม ยายร้อนเหลือเกิน จึงขึ้นมารับลมข้างบนลมเย็นๆสบายกว่าข้างล่าง ยายทมตอบกลับสองผัวเมีย แล้วปล่อยอารมณ์นั่งแกว่งขาไปตามเดิม คนข้างล่าง จึงพากันเดินกลับไปโดยพกพาเอาความสงสัยเต็มประดา เพราะเหตุใดยายทมรูปร่างบางผอมแค่นั้น ทำไมขึ้นต้นไม้ใหญ่ชนิดโอบไม่รอบ แกขึ้นไปได้อย่างไร ทั้งที่สูงขนาดนั้น ด้วยความสงสัยหนักจึงได้ตกลงกันว่าจะย้อนกลับไปแอบดูว่าเวลาแกลงมาจะลงได้ยังไง คราวนี้ให้แยกกันดูคนละฝั่ง ย่องเงียบเข้าไป อย่าให้ยายทมแกรู้ พอทั้งสองคนเข้าประจำที่ ซุ่มดูหลังพุ่มรกใบบัง พักหนึ่ง ยายทมก็ลงจากต้นไม้ ภาพที่คนข้างล่างเห็น ทำเอาตกตะลึง เมื่อยายทมหันหัวลงมาก่อน ลักษณะเหมือนสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่ง ลงอย่างคล่องแคล่ว เดี๋ยวเดียวถึงพื้น ตลอดเวลาได้ตกอยู่ในสายตาของสองผัวเมีย จนแกเดินลับหายไป จึงออกจากที่ซ่อนมายืนถกเถียงกัน ถึงภาพมหัศจรรย์พันลึกที่เพิ่งบังเกิดขึ้น แกเห็นเหมือนข้าหรือเปล่า หรือว่าข้าตาฝาดไปวะ ฝ่ายผัวเอ่ยขึ้น เห็นสิ แกตาไม่ฝาดหรอก ข้าเห็นเหมือนกัน ยายทมลงจากต้นไม้เอาหัวลง เหมือนตัวอะไรชนิดหนึ่งนั่นแหละ ฝ่ายเมียว่า ข้าว่าเหมือนตัวแลน เออเออ ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ เหมือนมาก ตัวแลนนี้ทางภาคกลางเรียกตัวเหี้ย หรือเรียกให้สนอหน่อย เรียกตัวเงินตัวทอง ขอเล่านอกประเด็น เรื่องตัวเงินตัวทองเวลาจะลงจากต้นไม้ มันจะหันหัวลง เมื่อหลายปีก่อน ผมได้ไปเยี่ยมเยือนบ้านเพื่อน ซึ่งอยู่ในตำบลในคลองบางปะกด อำเภอพระสมุทรเจดีย์ บ้านของเพื่อนคนนี้อยู่ไม่ไกลจากคลองไม่เกินห้าสิบเมตร พอหันไปทางคลองจะมองเห็นป่าทึบ ต้นไม้ที่มีอยู่เยอะคือต้นลำพู ผมมีโอกาสได้ไปพักค้างบ้านเพื่อนคืนหนึ่ง พอตื่นมาเช้ามืด บรรยากาศคลุมเครือไม่มืดไม่สว่าง ทันใดนั้นผมต้องขยี้ตาแรง มีบางสิ่งเคลื่อนไหวบนต้นไม้ตายซากต้นหนึ่ง เห็นเป็นเงาดำๆคืบคลานลงมาจากต้นไม้ โดยหันเอาหัวลงมาก่อน แล้วทยอยลงไปในน้ำ มันเป็นอะไรที่น่ากลัวทีเดียวสำหรับผม พอสว่างหน่อย แสงสว่างเรื่องเรือ อาบยอดไม้ริมคลองเหลืองอาราม เพื่อนผมออกมาจากห้องมาล้างหน้าแปรงฟัน มีโอกาสได้พูดคุยกัน เพื่อนร้องอ๋อ มีอาการสำลักเหมือนจะหัวเราะ บอกที่เห็นนั้นมันคือตัวเงินตัวทอง และเจ้าสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีอยู่เยอะมาก มีอยู่เป็นฝูงใหญ่ สารพัดขนาดความยาว มีตั้งแต่หนึ่งเมตร สองเมตรขึ้นไปก็มี เราเดินเล่นไปตามริมคลอง เที่ยวชมธรรมชาติ ตัวเงินตัวทองบางตัวนอนอาบแดดตัวใหญ่มาก นึกว่าจระเข้เสียอีก เรามาถึงต้นไม้ตายซากต้นหนึ่ง ที่ผมเห็นในทีแรก สูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร มีกิ่งเยอะ กลางวันก็พอจะเห็นตัวเงินตัวทอง อยู่แถวโคนต้นไม้อยู่บ้าง แต่พอตกกลางคืน เพื่อนบอกว่า พวกมันจะพากันปีนขึ้นไปนอน บนง่ามกิ่งไม้ที่ตายซาก ห้าตัวบ้าง บางคืนถึงหกตัว พอตอนเช้า พวกมันจะพากันลงจากต้นไม้ตายซาก โดยหันหัวลงทุกตัว เรียกว่าเห็นจนชินตา ขอจบเรื่องเล่าตัวแลนก่อนนะครับ ย้อนมาที่เรื่องของยายทมลงจากต้นไม้ นี่เอาหัวลงก่อน สองผัวเมียได้เล่าให้ชาวบ้านฟัง ต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา แล้วก็พูดขึ้นกันมาว่า ถ้ายายทมทำเช่นนั้นได้จริง แกจะต้องเรียนมนต์อะไรสักอย่าง แล้วร้อนวิชาเป็นแน่ เรื่องนี้เมื่อรู้เข้าถึงหูยายทม แกก็ปฏิเสธ โดยสีหน้านิ่งไม่มีตกใจให้เห็น ยายน่ะก็ปีนลงเหมือนคนทั่วไป ใครมันจะเก่งได้ถึงขนาดนั้น หลังจากนั้นไม่นาน หมู่บ้านข้างเคียงมีข่าวว่ามีคนถูกผีปอบลง เป็นผู้หญิงมีสามีแล้ว ขณะนั้นเธอกำลังทอผ้าแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน ซึ่งการทอผ้าใช้เองจะทำกันแทบทุกบ้าน พอถูกผีสิง พฤติกรรมก็เปลี่ยนไป ร้องโวยวายแบบคนโดนผีเข้า เพื่อนบ้านที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน ต่างก็แตกตื่นมาดู หนึ่งในนั้นได้ไปตามคนที่มีความสามารถไล่ผีให้มาช่วยด้วย ทางภาคอีสานเรียกหมอธรรม ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านนั่นเอง เรื่องปอบเข้าคนในหมู่บ้านเคยเกิดขึ้นหลายครั้ง ถ้ามีคนเกิดอาการผิดปกติ จะถูกสงสัยไว้ก่อนว่าปอบลง บอกมา แกเป็นใคร ชื่ออะไร และบ้านอยู่ที่ไหน หมอธรรมเอามีดจี้ไปที่ร่างของคนที่ถูกผีสิง ทำเอาร้องโอดโอย เหมือนโดนเหล็กร้อนเผาไฟจี้ โอ้ย ข้ายอม ข้ายอมแล้ว ข้าชื่อทม อยู่อีกหมู่บ้าน อยู่กับลูกหลานอีกสองคน ข้าย้ายมาอยู่ได้หลายเดือนแล้ว เออ ออกไปได้แล้ว ถ้ายังเข้ามาสิงคนบ้านนี้อีก ข้าจะตามไปจัดการแก หมอทำสั่งเฉียบขาด ได้ ได้สิ ข้าจะไม่มาบ้านนี้อีก สักพักหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นได้ล้มตึ้งลง ญาติช่วยกันเขย่าคางให้ฟื้นคืน พอลืมตาสลัดอาการงัวเงีย เหมือนคนที่เพิ่งตื่นนอน แสดงว่าปอบได้ออกจากร่างแน่แล้ว แต่ละคนพากันถอนหายใจอย่างโล่งอก เธอได้ถามพวกชาวบ้านว่า มามุงดูฉันทำไม แล้วผู้คนมาทำอะไรกันต้องเยอะแยะ พวกชาวบ้านจึงได้ช่วยกันเล่าเรื่องให้ฟัง ทั้งที่เธอยังงงไม่เลิก แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ฉันน่ะจำได้แค่ว่า ตอนนั้นกำลังทอหูกอยู่ดีๆ มันวูบไปเฉยๆ มันไม่รู้สึกตัวเลย ขณะนั้นเอง สองผัวเมียหาไข่มดแดงจากต่างบ้าน ได้ขับรถผ่านมา เห็นคนมากชุมนุมกัน จึงแวะเข้ามาสอบถาม พอได้ยินชื่อผีปอบ ได้เอ่ยชื่อยายทมขึ้นมาทันที เพราะพฤติกรรมน่าสงสัยมากที่สุด ชาวบ้านต่างวิพากษ์วิจารณ์กันสนุกปาก ยายทมได้มาอาละวาดเข้าสิงคนต่างบ้าน เรื่องนี้สองผัวเมียจะต้องนำเอาความบอกกับคนในหมู่บ้าน ได้รับรู้จะได้ระวังตัวไว้ ไม่น่าล่ะ ตอนที่เห็นยายทมนั่งแกว่งขาอยู่บนกิ่งไม้ สูงออกปานนั้น เราเลยถามแกว่ายายขึ้นไปทำไม แกบอกว่าขึ้นมานั่งรับลมเย็นข้างบน ที่แท้แกคงร้อนวิชา เพราะพวกที่เล่นวิชาอาคม และไสยศาสตร์ ถ้าเป็นปอบไม่ได้เข้าคน มันจะอึดอัด อกจะแตก ต้องลงเข้าสิงคนเสียละมั้ง เรื่องลือที่ว่ายายทมเป็นปอบ เป็นที่โจษจันกันมานับตั้งแต่นั้น ลุงป้าน้าอา ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน ก็จะบอกกันต่อๆ ห้ามลูกหลานของตนเองเข้าไปใกล้ ห้ามไปพูดคุย ห้ามไปเล่นกับลูกหลานของยายทม มาได้สักพักใหญ่แล้ว แต่สุนิสาเป็นเด็กแก่น เด็กกล้า โดยบ้านอยู่ห่างกันเพียงถัดไปอีกหนึ่งหลังเท่านั้น จึงชอบไปมาหาสู่กับหลานสาวของยายทม บ้านของยายทมสร้างอย่างง่ายๆ อยู่แยกต่างหากออกจากลูกหลาน ตั้งอยู่โดดเดี่ยวในสวน บ้านของป้ามะลิกับลูก จะปลูกห่างออกมาอยู่ใกล้ถนน เรื่องข้าวปลาอาหาร ป้ามะลิจะจัดหาไปให้ ลูกสาวของมะลิชื่อแวว ถูกสั่งห้ามไม่ให้ไปที่บ้านของยาย ปกติแววไม่คิดไปสุงสิงกับยายนักหรอก เพราะยายน่ากลัวในความรู้สึกของแวว แต่มีครั้งหนึ่ง แววแอบขึ้นไปบนบ้านของยาย ตามวิสัยของเด็กวัยอยากรู้อยากเห็น ได้ค้นดูนู่นดูนี่ จนไปถึงหิ้งบูชา มันมีหุ่นปั้นสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่ง คล้ายจระเข้ อยู่ตัวหนึ่ง กับมีพวงมาลัยและผ้าสีฉูดฉาดหลากสี รอบหุ่นสัตว์เลื้อยคลาน จนแทบมิด กำลังจะเอื้อมมือไปจับอยู่แล้ว แม่มาตามเสียก่อน ดูเหมือนแม่จะระวังมาก ไม่ให้มายุ่งกับของของยาย วันหนึ่ง สุนิสากับแววได้นัดแนะเพื่อนๆ มาเล่นวอลเลย์บอลที่บ้านของแวว และบังเอิญลูกบอลกลิ้งไปในบริเวณบ้านของยายทม แววจะเอาออกมา เพราะเกรงเพื่อนจะกลัวยาย แต่สุนิสาเป็นเด็กกล้าเกินตัว อยากรู้อยากเห็นไปหมด ในใจก็รู้คำเตือนจากผู้ใหญ่เรื่องของยายทม ใจหนึ่งอยากรู้คำตอบด้วยตัวเอง จึงเอ่ยปากจะเข้าไปเก็บลูกบอล แทนที่จะรีบเก็บรีบออก สุนิสากลับเดินย่องขึ้นไปบนบ้านของยายทม จนไปเห็นหิ้งบูชา ที่มีหุ่นปั้นสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่ง เคยได้ยินแววบอกไว้ เธอจึงต้องการขึ้นมาดูให้เห็นกับตา ไม่ดูเปล่า ยังพยายามเอื้อมไปจับมาดู มันอยู่สูงเกินจึงหาของมาลอง ก่อนจะเหยียบขึ้นไปหยิบลงมาดู ยิ่งเพ่งดูไม่รู้มันเป็นรูปเลื้อยชนิดไหนกันแน่ จึงละความสนใจไปมองตรงช่องว่างของฝาบ้านที่ทำด้วยไม้ไผ่ ไม่รู้ว่ายายนอนอยู่ข้างในหรือเปล่า ขณะกำลังเอาใบหน้าแนบชิดรอยแยก ใช้สายตาเพ่งมองหายายทม ข้างในห้องค่อนข้างมืด มีเพียงแสงจากข้างนอกเล็ดลอดส่องเข้าไป ทำให้พอจะเดาอะไรๆได้บ้าง พลันต้องสะดุ้งเฮือก เมื่อเห็นดวงหน้าหนึ่งจ้องมองเข้ามาเช่นกัน ยายทมนั่นเอง แกจ้องตาไม่กระพริบ นึกภาพออกไหมครับว่า พอสุนิสากระพริบตา ยายก็กระพริบตา และก็สยะยิ้มกว้าง เด็กหญิงร้องรั่นเลยว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผีหลอก แล้วก็วิ่งกลับบ้านไปในทันที ในคืนนั้น สุนิสานอนไม่หลับเลย เมื่อนึกถึงใบหน้าที่น่ากลัวของยายทม จะเข้าห้องน้ำคนเดียวยังไม่กล้า ประมาณสามทุ่ม ทุกคนในบ้านเข้านอนกันหมดแล้ว สุนิสาได้ยินเสียงเรียกมาจากหน้าบ้าน เป็นน้ำเสียงของยายแก่
สา หนูสาเอ้ย ยายเอาลูกบอลมาคืนให้ ลงมารับหน่อย
สุนิสากำลังเคลิ้มจะหลับ ลุกพรวดไปมองจากหน้าต่าง ไม่เห็นมีใครมาเรียก ทำเอานึกฉงน แต่พอเคลิ้มเคลิ้มจะหลับทีไร มันได้ยินเสียงเรียกทุกที จนรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาจับใจ ประมาณสี่ทุ่ม เกิดปวดท้องขึ้นมา ต้องเรียกพี่ให้ไปส่ง ห้องน้ำตามต่างจังหวัดโดยมาก ปลูกอยู่แยกจากตัวบ้าน พี่ชายจำใจต้องตื่นกลางดึกมาส่งน้องสาว ขณะทำธุระอยู่นั้น พี่ชายยืนหาวอยู่ข้างนอก พลันหางตาไปเห็นร่างคนแอบซุ่มยืนอยู่ในสวนใกล้บ้าน หันหน้าไปทางห้องนอนของสุนิสา พอเธอเสร็จธุระออกมา พี่ชายคว้าแขนวิ่งเข้าบ้านในทันที เข้าไปปลุกพ่อกับแม่ว่าเห็นยายทมเข้ามาอยู่ในบริเวณบ้าน ทำเอาสุนิสาตะลึง เพราะตอนจะเคลิ้มหลับหลายครั้ง มีเสียงยายแก่มาเรียกทุกที พ่อถามสุนิสาเสียงสั่น ด้วยระยะหลัง ข่าวเรื่องยายทมเป็นปอบหนาขึ้นเรื่อยๆ กลัวว่าแกจะมาทำคนในบ้าน ได้ถามลูกว่าพระยังอยู่ที่คอใช่ไหม สุนิสาสะอื้นไห้ เอามือกุมพระไว้มั่น พยักหน้าบอกว่ายังอยู่ และยังมีเรื่องที่ไม่ได้บอกพ่อกับแม่ เมื่อตอนกลางวันได้ไปเที่ยวเล่นบ้านของแวว ลูกบอลเกิดตกเขตในบ้านของยายทม เลยอาสาเข้าไปเก็บ จากนั้นจึงไปพบเรื่องน่ากลัว พี่ชายถือโอกาสฟ้องพ่อกับแม่ เรื่องที่สุนิสาชอบไปเล่นที่บ้านของหลานยายทม ห้ามไม่เคยฟัง จนโดนดีเข้าจนได้ สุนิสาเลยโดนไม้เรียวไปหลายที คราวนี้พ่อกับแม่กำชับนักกำชับหนา อย่าได้ไปที่บ้านนั้นอีก และอย่ารับของอะไรที่เป็นของยายทมด้วย จากวันนั้นผ่านไปหลายวัน วันหนึ่ง แววเอาข้าวต้มมาฝาก สุนิสากำลังจะแกะห่อ เอามาใส่ปาก พลันต้องชะงัก เมื่อแววบอกว่ายายทมฝากเอามาให้ สุนิสาไม่ลืมคำสั่งของพ่อกับแม่ เพียงเอาเก็บไว้ไม่ถึงกับทิ้งให้เสียน้ำใจเพื่อน พอลับตาจึงค่อยเอาไปทิ้ง เพราะกลัวยายทมนั่นแหละ ยังจำเรื่องที่แกเป็นปอบ ปอบที่ชอบสิงกินเครื่องใน คนที่บ้านพูดกรอกหูมาอย่างนี้จนกลัว ช่วงนั้นพวกเด็กๆไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้าน เพราะอยู่ในโรงเรียน มีคนถูกปอบเข้าสิง อาทิตย์หนึ่งหนึ่งถึงสองคน นับวันจะถี่มากขึ้น แม้จะยังไม่มีคนตาย ชาวบ้านเริ่มมีปฏิกิริยาว่า จะเอายังไงดีกับปอบยายทม เพราะเรื่องทำนองนี้จะร้องเรียนที่ไหนก็ไม่มีกฎหมายรองรับ ไม่มีที่ไหนเขาทำกัน จึงต้องทำตามวิธีของชาวบ้าน โดยตกลงกันว่าจะหาหมอธรรมมาปราบ แต่ชาวบ้านยังไม่ได้ทำอะไร ป้ามะลิก็ได้พายายทมกับลูกสาวย้ายไปจากหมู่บ้านเสียแล้ว ในเมื่ออยู่ไปก็หากินฝืดเคือง ไม่มีใครจ้างงาน จากไปโดยที่แววไม่ได้ร่ำราสุนิสา ทำเอาใจหาย เพราะรักเพื่อนคนนี้มาก ไม่อยากให้ไปเลย และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง ทิ้งไว้แต่เรื่องราวให้ชาวบ้านได้เล่าขานกันเท่านั้น